ไปลูกไป
อ่า
เออ
ชอบไหม
ชอบมาก
ยังไงนะแม่
โอ้
นะเสียใจ
ยังไงนะแม่
ชอบ
เอาปะ
อ่า
ไป
เริ่มเลยนะคะ
แม่ก็ชอบมากมีพงมีพัน
เอาเรื่องนี้ก่อน
อืม
ไปเลย
อัญญดาแม่นาคมาไหมคะลูก
อย่าพูดอย่างนั้นแต่จะบอกว่าตอนที่เออ
อ่า เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ไม่คือมันไม่ใช่เรื่องอะไรแต่คือ ตอนเมื่อกี้นี้แต่งหน้าอยู่ใช่ไหมคะแล้วหนูก็เปิด เอ็ม วี เพลงเพลงที่หนูร้องอ่ะในเรื่องแล้วคือช่างแต่งหน้าหนูก็ถามว่าเฮ้ยทำไมเพลงมันเศร้าจังเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็เลยเล่าเรื่องย่านาคให้ฟัง
อ่า
อุ้ย
แล้ว
อ่า
ไม่มีอะไร
เห็นปะ
นั่น
ไม่มีอะไร
เห็นปะ
ไม่อะไร
นั่น
ของเราจริง
ไม่อ่อนไม่อ่อนก็ก็เลยเล่าเรื่องย่านาคให้ฟังแล้วอยู่ๆไฟมันก็ดับดับปิดปิด
ว้าว
ว้าว นี่คือเมื่อกี้อยู่
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ แทบจะเออ
ปกติ ก็ยังไม่มียังไม่มีเวลาเลยเพราะตั้งใจว่าเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะตั้งจิตเป็นสมาธิแล้วบอกย่านิดนึงว่าแบบเออไหนจะเข้าฉายแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว อืม
แล้วต้นถ่ายทำกับยาดามันมีอะไรแปลกๆไหม
ไม่มีอะไรแปลกๆแต่ว่าคือตอนที่หนูไปไหว้หนูไปบอกว่าแบบย่าคะหนูขอให้แบบ ถ่ายหนังเรื่องนี้ราบรื่นแล้วมีความรู้สึกอะไรที่ย่าอยากจะถ่ายทอดผ่านหนูอะไรเงี้ยก็ขอให้หนูได้รับรู้นะให้หนูถ่ายทอดให้คนดูได้รู้อะไรเงี้ย
อืม
ก็มีบางฉากที่ เป็นฉากท้ายๆของเรื่องนะที่เหมือนแบบย่านาคเขาต้อง สารภาพกับทุกคนแล้วก็เป็นการแบบ
ค่ะ
บอกความรักของย่านาคที่มีต่อเขามากอะไรเงี้ย
อืม
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่เขารักกันแบบ รักรักอะมันรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยด้วยความที่เราเป็นนักแสดงคนหนึ่งเราก็ถ่ายทอดในระดับหนึ่งที่เราพอจะเข้าใจตามความเข้าใจนักแสดง แต่ฉากนั้นมันพาหนูไปในจุดที่แบบหนูควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้
อืม
อาการเป็นยังไง
เอออาการมันเป็นยังไง
ควบคุมที่บอกว่าควบคุมไม่ได้คือมัน
คืออารมณ์มันพาไปแบบ feeling มันไม่เหมือนกับที่เรา ตีความเอาไว้
แล้วเราถอดถอดความรู้สึกตรงนั้นออกไหมหลังจากที่มันคัด
พอ cut ปุ๊บว่าทุกอย่างแบบกลับมาเป็นปกติแล้วตัวหนูเองอ่ะก็เซอร์ไพรส์แบบ ว้าวแบบ
ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไมเราเล่นเก่งจัง
เออภูมิใจเลย
อันนี้คือ
ค่ะใช่
take เดียว แล้วไปดู recheck ในมอนิเตอร์ต่อ
ยังไม่ได้เห็นเลยค่ะ
อ้าว
อุ้ย
วันนี้แหละจะได้เห็นครั้งแรก
เออ
อ๋อนั่นคือ take เดียว ที่ถ่ายทอด
จบเลย
อ่า
อืมอ่ะ
ที่คริสที่คริส ที่คริสค่ะก็คริสบอกว่าแบบ เขารู้สึกมากเลยกับฉากที่เขาก็ ก็อินมากๆเหมือนกันเลยนะคะแต่พี่คริสไม่ได้รับรู้ถึงความผิดปกติว่าแบบเฮ้ยนี่ไม่ใช่ยาหรืออะไรเงี้ยมันไม่ได้ขนาดนั้น
อืม
อ่า
อืมอ่ะฝาก
เนี่ยพูดเรื่องการแสดงแล้วอีกเรื่องนึงขออนุญาตถามเรื่องสัญญาตอนนี้
สัญญา
และ
เอ
เออ
อ
สัญญาใส่ใจ
เออ
เออ
ใส่ใจเลยเลย
อ่าอะยังไงล่ะเออเพราะหลายคนเริ่มสงสัยแล้วอะไรอย่าง
เนี่ยอ่าลูก อัปเดตหน่อย
โอ้
เงี้ย
ย
มันอย่างไร
สงสัยยังไงคะยังอยู่อีกหลายปี
อ๋อ
สัญญายังไม่หมดเลยค่ะ
เออ
อืม
รักช่องสามมากค่ะ
อ่า
ก็เห็นหลายหลายคนบอกเฮ้ยเริ่มอัปเดต ต้องเจอหน้าต้องถามไงว่า
เออ
อ่า
เออเหลือเยอะเหลือน้อยเหลือแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อยู่นี่จะมีผลงานช่องแล้วเนี่ยเพิ่งปล่อย teaser ไป
นี่
เออเออ
ซีรีส์ sapphic ที่ทุกคนตามหาไง
เออ
คือหลายคนก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันที่อยากไปเล่น
ใช่ใช่ค่ะคือที่หนูเคยให้สัมภาษณ์กับพี่ก่อนหน้านี้ว่ามีติดต่อมาแบบเยอะแนว sapphic อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจรับสักทีเพราะว่ารอพี่ดิวนี่แหละค่ะ
อืม
โอ้ เราคุณดิวเกาะมาครับ
ใช่ ใช่ขอบคุณพี่ดิวมากๆเลยที่ให้โอกาส
อืม อืม
ได้เล่นกับ กับกับ
กับ
เขาเลยอ่ะ
กับ
กับแคน
เออ
ก็ แคน เข้ามาเจอกันครั้งแรกก็คือเซอร์ไพรส์เลยเพราะว่าแคนยังไม่มีผลงานในวงการมาก่อนเลยนี่คือแบบเรื่องแรกของแคนเลย
อืม
หนูแกะกล่องเขาเลย
อืม เออ
อืม
แกคำแรกก่อน เออแกะกล่องเลยเออ
แกกล่องแกกล่อง
แกะกล่องแกะด้านไหนบ้างนะ
แกะกล่องเลยอ่ะ
แกะด้านไหนบ้าง
แกะได้ไหนวะ
ก็แกะกล่องให้เขาสำหรับด้านการแสดง
อ่า
เราเรามีมุมมองยังไงว่าพักหลังมาคนที่มีสัญญาช่องแบบเนี้ยสามารถไปร่วมงานกับค่ายอื่นๆได้มันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว
ใช่ก็หนูว่าคือสมัยนี้มันมีผลงานที่หลากหลายมีงานที่แบบหลากหลายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นโอกาสที่ดีของนักแสดงเลยที่ที่ทางช่องหรือทางต้นสังกัดอนุญาตให้แบบ
เออ
เราได้สามารถไปรับงานในรูปแบบที่มันแตกต่างไปจากที่เราเคยรับมาก่อนหน้านี้แล้วเป็นโอกาสที่ดีมากค่ะ
อย่างที่เมื่อกี้ยาบอกว่าคือเหลืออีกหลายปีคือเพิ่งต่อไปหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะ
ที่มีภาพร่วมเฟรมกับคุณดิวใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่ค่ะอันนั้นเป็นวันที่เอ่อถ่ายอ๋อวันนั้น fitting ค่ะ
อ่า
วันนั้น fitting ซีรีส์
อะไรทำทำให้ตัดสินใจที่จะ
อืม
ต่อ
ต่อสัญญากับช่องต่อ
เพราะว่าหนูก็ตั้งใจจะอยู่จริงๆสัญญาก็ยังยังยังคงอยู่นะคะอันเดิมแต่ว่าก็ต่อสัญญาไปด้วยเพราะว่าหนูคิดว่าอยู่กับช่องก็ช่องให้โอกาสที่ดีแบบเยอะมากหนูก็ได้แจ้งเกิดจากละครของช่องด้วยอย่างฝันไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ไม่ได้คิดจะไปอยู่ที่ไหนอยู่ที่นี่ก็ happy ดีแล้ว
เพราะอะไร
ไม่ได้ไหมอ่ะ
ได้ก็ได้ ให้เลข
ไม่ใช่
อะไรแบบ
เออให้เลขอ่ะให้เลขให้เลข
ขออนุญาตพูดไว้ดีแก
อ่า
อ๋อ อ่ะพี่เห็นนิ้วนะลูก
แรงยาวนาน
พี่เห็นนิ้วนะ
เป็นเป็นเพราะมันมีทางเป็นเพราะมันมีทาง
นี่ก็ได้อยู่นะเนี่ย
เออ
เลือกมันมีโอกาสให้แบบว่าเราร่วมกับค่ายอื่นๆได้เราเลยต่อครับ
จริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะช่องอะค่ะเอ่อให้โอกาสหนูเยอะมากอย่างคนจะเห็นหนูเล่นซีรีส์ของ Netflix บ้างเล่นภาพยนตร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
อ่า
ค่ะ
หนู happy มากที่แบบช่องให้โอกาสหนูได้รับงานที่มันหลากหลายมาตั้งแต่ตอนแรกเลยที่เซ็นสัญญา
เหตุผลนี้แม้ทำให้เราเลือกที่จะต่อ
เหตุผลนี้ด้วยค่ะ
อ่า
เรื่องเรื่อง โอเคค่ะ
เกิด ค่ะ
นี่ค่ะ
อ่ะขออนุญาตถาม แป๊บนึงนะคะขออนุญาตถาม ขอขอนิดเดียวขออนุญาตถามล่าสุดเหมือนเอ่อด้อมปณิดาของเรามันเหมือนมันฟื้นคืนชีพมาแล้ว เออเหมือนเหมือนแบบพอไมกี้เปลี่ยนผู้จัดการเนาะเออเขาก็บอกว่ามันจะได้เห็นปณิดากลับมาแบบ return กันไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มาถัดแล้วเออ
อาทันแล้ว
ในในมุมของเราก็ได้มันจะมีโอกาสไหมยังไงยังอยู่ช่องเดียวกันอย่างเงี้ย
ยังอยู่ช่องเดียวกันหนูคิดว่าต้องมีโอกาสได้แบบเจอการร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไมกี้ก็ต้องเติบโตไปอีกไกลมากๆเลยอย่างล่าสุดก็เห็นไมกี้ได้แบบได้รับโอกาสใหม่ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะติดตามอยู่
อืม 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 เออ
ดีใจด้วยมากๆเลย
เรามีคุยกับน้องให้กำลังใจน้องไหมตอนที่น้องโพสต์แบบเปลี่ยนผู้จัดการ
ดีค่ะแล้วก็เข้าไปให้กำลังใจเหมือนกัน
แสดงว่าหลังบ้านเราก็ยังแบบ รักกันดีปณิดามันกลับมาแน่ใช่ไหม
เราได้เห็นไหม feedback ที่แบบว่าเออแบบแฟนๆแบบเรียกร้องแบบเออ
เออ ยังรอรออยู่นะ
เห็นค่ะเห็นคนช่วยเต็มเลย
อืม เออ
เขารออยู่เขารอ
เออก็รออยู่ก็อยู
ก็รออยู่
เออ่
คือคือเขาเรียกว่าอะไรปณิดาที่แบบ มัธยัสถ์เอ้ยไม่ใช่ปณิดานี่คือเหมือนแบบประหยัดเรียกว่าอะไร
อดทน ยังไง
เรียกว่าอะไร
มีนิดๆหน่อยๆก็ไอ้นี่นะเออ
นิดๆหน่อยๆเขาก็แบบ
ก็ก็ได้แล้ว
happy แล้ว
อ๋อเสพ
เ
เออ
เสพเล็กๆน้อยๆก็ได้
ออ
เออ
ใช้คำไม่ถูก
เราจะมีเราเราเราจะมีเสิร์ฟแบบว่าต่อเรือลมหายใจเรือปณิดาไหม
เออ อืม
หนูว่าต้องอยู่ที่ผู้ใหญ่แล้วค่ะ
อ่า
อ่า
รับงานคู่กันอยู่นะคะ
อ่าก็รอลุ้นนะ
ก็รอลุ้นเออ
ก็รอลุ้น
ก็ถ้ามีโอกาสรับแน่นอนค่ะ
เออโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เออโอเคเรียบร้อยค่ะค่ะ
ไม่ได้ถ่ายรูปจากฝั่งนู้นก่อนเลยนะ
อิน มา
เออ
โอเคก็มี
อ่ะพี่อ่านถ่ายหน่อย
เอาพี่นะลูกหนึ่งสองหนึ่งสองปัวปัวปัว
สวยมาก